เอาก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาอยู่ในเกมอะไรทั้งสิ้นนะครับ วันนี้เราจะมาบอกว่าผมเนี่ยจะเริ่ม YouTube แบบ ครับผมจะมาบอกว่าผมเนี่ยจะเริ่มทำ YouTube แบบจริง ๆ จังๆแล้วนะครับผมก็นั่นแหละครับผมจะทำ YouTube แบบจริงๆจังๆครับเพราะว่าผมว่างนะครับ ผมอาจจะลงคลิปบ่อยขึ้นนะครับหรืออาจจะไม่ลงนะครับเพราะขี้เกียจนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะอาจจะเปลี่ยนตารางวันลงคลิปนะครับแล้วก็ นะครับก็ประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนตารางลงคลิปนะครับเพราะปกติเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะพูดนะคลิปเราเนี่ยลงประมาณ 1 อาทิตย์ลงหนึ่งครั้งหนึ่งใช่ไหมเออรอบนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นอาจจะเปลี่ยนเป็น 3 วันลงครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า คนดูของผมเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ ก็ ผมจะลองทำไปดูนะครับเผื่อคนดูมันจะเพิ่มขึ้นนะฮะถ้ามันไม่เพิ่มขึ้นอะไรใดๆก็ตามนั้นนะครับผมอาจจะ ปิดช่องไปเลย <laughs> อาจจะปิดช่องไปเลยนะครับเออถ้าคนดูมันไม่เพิ่มขึ้น หรือยอดซับมันไม่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ย อาจจะปิดช่องทิ้งนะ <laughs> เออก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ YouTube ก็เป็น แบบผมที่ผมทำเริ่มทำ YouTube นะก็คือ ผมเนี่ยกะจะทำเล่นๆเฉยๆเว้ยเออ ก็ทำเล่นๆทุกวันอยู่แล้วแหละนะครับผมก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับ แล้วก็มาเริ่มจริงจัง ไม่กี่วัน ทีนี้นะครับผมก็คึกอยู่ดีก็คึกนะฮะเอออยู่ดีก็ ฮึดเฉยเลยนะฮะเออมีกำลังใจเพิ่มขึ้น นะฮะก็อาจจะลงคลิปบ่อยหน่อยนะครับ ไม่ได้บอกนะตารางนะวันไหนนะครับ แต่ ทำคลิปก็ลงนะครับผมทำคลิปก็ลงเลยนะครับก็จะไม่กักนะฮะจะทำคลิปปุ๊บลงทันทีเลยนะครับจะไม่กักนะครับ หรือว่าบางทีอาจจะช้านิดหน่อยนะครับ แต่ก็ขออภัยด้วยนะฮะก็เพราะว่าต้องเรียนอยู่นะครับต้องเรียนไปด้วยทำคลิปไปด้วยมันค่อนข้างที่จะลำบากนิดหน่อยนะครับ เออเนาะชีวิตมัน ไม่มีอะไรหรูหรานะครับ คนเราต้องลำบากนะสักวันหนึ่งนะครับเออ เออคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ ฝากไว้ถึงคนดูทุกคนนะครับว่า ถ้าอยากให้ช่องนี้อยู่ต่อนะครับ ก็จงเข้ามาดูซะนะครับ โอเคนะ <laughs> เออ ไม่มีอะไรพูดแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าต่อไปจะเป็นคลิปอะไร แล้วรับชมกันเลยกันนะครับผม